อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดทำพิธีของเจ้าเมืองนะ
โบราณนะ
โบราณว่าไว้
จริงๆจริงๆมันเก่าแก่กว่าพัดจะแห้งอีกครับ
เก่าแก่กว่าพระธาตุแช่แห้งในเมืองน่านอีกนะฮะ
ที่นี่อ่ะ ใช่ใช่นี่แต่ว่ามันไม่ได้มีประวัติในตรงนี้เนาะ
อ๋อไม่มีใครเก็บประวัติไว้นะ
เนี่ย ใช่ ต้องถามผู้ใหญ่บ้านจะรู้คนเก่าแก่มีแสงออก
โอ้
ตรงนู้นมีพระธาตุเก่าอยู่อีกที่หนึ่งตรงนู้นนะครับโดนระเบิดไปละ
โอ้ ครับ
ตรงนู้นนะครับแล้วก็มีพระจอมพริก
อ่า
ต้นพริกใหญ่มากเลยต้นสองคนครับคนโอบอย่างเงี้ยโอบ
ต้นพริก ต้นพริกเรานะ
ต้นพริกใหญ่มาก
มีลูกพริกไหม
มีครับ
ลูกพริกด้วย
วัดเชี่ยวบ้านเชี่ยวนะครับไปวัด
อ๋อวัดบ้านเซี่ยว
ครับ
อ๋ออ๋อ
มัน มีพระธาตุกับเขาเรียกว่าอะไรนะจอมพริกอะครับ
ครับวันสำคัญก็จะมีแสงออกมานะ
แต่ก่อนออกครับ
ครับ
แต่ช่วงหลังๆนี่ก็มีคนเห็นอยู่
อ๋อ มีเห็นบ้างนะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับประวัติคร่าวๆนะครับ
โอ้นี่สำคัญมากเลยที่นี่อ่ะ
ตอนนี้กำลังทำไฟนะ เพื่อที่จะส่องสว่างไปในองค์พญานาค
ใช่ใช่ใช่
มาเที่ยวกันได้นะครับวัดพระธาตุจอมนาง
พระจอมนาง
ปัจจุบันนี้พระอยู่นะครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
อยู่ไม่ได้พระครับ
อยู่ไม่ได้นะ
นี่ไม่เคยใครอยู่ได้เลยตั้งแต่
โอ้
ประวัติการตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับตั้งแต่สร้างมา
ตั้งแต่สร้างมานะ โอเคครับ
อยู่ได้ไม่นาน
ครับผม
ต้องย้ายหมดเลย
ครับ ด้วยเหตุใดเราก็ไม่ทราบนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
ต้องถามคนเก่าแก่หมู่บ้านเนี่ยก็จะรู้ดี
ผู้ใหญ่บ้านนะ
แสงเขาเวลาเขาจัดงานแสงจะออกตรงเนี้ยวิ่งไปนู่น
โอ้วิ่งไปหากับพระธาตุองค์หนึ่งนะ
ตรง พระธาตุเขาเรียกว่าพระธาตุอะไรนะไอ้ เราเรียกดอยแง่มเนี่ยดอยแง่มนะครับ
ดอยแง่ม